เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Mitsubishi ครับ Mitsubishi Lancer ไปขับใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบาย ในราคาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับ ราคาสวยเลย รถก็ยังสวยอยู่นะครับ สีสันเดิมบ้างบางๆครับ อาจจะมีซีดมีด้านกันบ้างครับ ไปขับใช้งานกันแดดกันฝนจ่ายตลาดซื้อกับข้าวครับไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝน นี่ครับ เล่มเอกสารนะครับ เล่มชุดโอนมีนะครับ หลังคาไม่ผุ ภาษีหกเจ็ดนะครับ กคหกเจ็ด เพิ่งขาดได้สิบวันเท่านั้นครับ ราคาถูกๆครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ พิกัดดูรถอยู่เพชรบูรณ์ เจ้าของแจ้งตำหนิให้ด้วยนะครับ ก็คือ อ่า เกียร์สี่มีหลุดบ้างบางจังหวะนะครับ เกียร์สี่มีหลุดบ้างบางจังหวะแต่เครื่องดีไม่มีปัญหา นะครับ แล้วก็ เอาเอาแบตมาใส่ขับกลับได้เลยนะครับ เจ้าของแจ้งไว้งี้นะครับ เอาแบตมาใส่ขับกลับได้เลย สนใจก็ลองพิจารณาชั่งน้ำหนักดูนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ